สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้จะมาทำไมถืออะไรมาด้วย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือขิงนะคะ ทุกคนขิงที่เราซื้อมาแล้วก็กินไม่ทันเนาะวางไว้แล้วนางก็เกิดมีงอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ ส่วนนี้เราเอาไปต้มได้นะคะ ทุกคน ส่วนที่เป็นหัวนี่เรายังเอาไปต้มได้เนาะ ส่วนตรงที่เป็นงอกตรงนี้ที่เขาที่เขาแบบว่างอกออกมาแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการค่ะ ทำการหักนะคะ ทำการหักเอาส่วนที่เป็นงอกตรงนี้นะคะ ที่เป็นแง่งออกมาเนาะ นี่ค่ะ หักออกมาแบบนี้เลยทุกคน แล้วเราก็จะลองเอาไปปลูกนะคะ ทดลองไปปลูกเนาะ ทุกคนดูค่ะ เขาจะมีเป็นตุ่มๆนะ รากเขาจะออกตรงที่เป็นตุ่มๆนะคะ ก็ต้องขอโทษโปรดอภัยด้วยนะคะ เสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เป็นหวัดเพิ่งหายค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเอามาให้ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคน ที่เราเคยหักแล้วก็เอาไปชำไว้นะ เห็นไหม เขาเกิดนะ นี่เราก็หักออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาเอาฝังไปในดินนะคะ ฝังไปในดินเสร็จแล้ว เห็นไหมทุกคนเห็นรากไหมคะ รากเขาจะออกออกตรงที่เป็นตุ่มๆอะค่ะ ตุ่มๆที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะ เขาจะเป็นรากออกมา นี่ที่เราหักออกมาใหม่เราก็จะเราก็จะปักลงไปในดินแบบนี้เลยนะคะ เขายังรากเขายังไม่งอกออกมาเนาะ ก็คือเราสามารถชำลงไปได้เลยนะคะ กดลงไปในดินแล้วก็เอาดินกบๆไว้ นี่เห็นไหมทุกคน ที่เราชำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มีงอกออกมา เพิ่ม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู รากเขาที่เขาออกเขาออกรากมานะคะ นี่ค่ะ นี่เพิ่งปักไว้ไม่นานนะ เขาก็ออกรากมาแบบนี้เนาะ ก็รอนะคะ รอลุ้นค่ะ ลุ้นว่าเขาจะโตไหมเนาะ แต่จากที่เราทดลองนะคะ ทดลองปักไว้เนาะ เขาก็มีรากออกมา แล้วก็สามารถมีงอกออกมาให้เราเห็นเนาะ อันนี้เราก็ต้องขุดนิดนึงนะ เพราะว่าเขามีรากแล้วนะคะ กดลงไปเลยไม่ได้นะคะ ถ้าเรากดลงไปเลยรากของเขาก็จะหักเนาะ ก็ต้องขุดทำหลุมนิดนึง แล้วก็เอาดินกลบไว้เหมือนเดิมเนาะ นี่ตรงนี้เราก็จะหักออกค่ะ หักแล้วเราก็จะไปปักไว้ในดินเหมือนเดิม ปักไว้ในดินด้วยกันเนาะ รอดู รอลุ้นว่าต้นไหนจะรอด ต้นไหนจะตายนะคะ ก็พอดีเห็นว่ามันมีงอกมีแง่งออกมาเนาะ ก็มีความคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราเอาไปฝังดินไว้แล้ว เขาจะมีแบบว่ามีรากออกมาไหม เขาจะโตไหมนะคะ ก็ผลปรากฏว่าโตค่ะ ก็คือโตไหมยังไม่รู้เนาะ แต่เขามีรากมีงอกออกมาเนาะ ส่วนขิงตัวนี้นะคะ ที่เหลือนี้เราก็เอาไปต้มกินนะทุกคน เอาไปล้างน้ำแล้วก็ฝานค่ะ ฝานต้มกินเป็นชาระหว่างวันได้เลยนะคะ ก็คือกินได้ทั้งวันเลยค่ะ กินได้ทั้งวันนะคะ ก็คือเขาก็สามารถป้องกันรักษาโรควิบวับได้ค่ะทุกคน กานดาก็ลองมากับตัวแล้วนะ ก็คือโอเคได้ผลจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ากำลังเริ่มมีอาการนะคะ ใครที่กำลังเริ่มมีอาการของโรควิบวับนะคะ ก็สามารถต้มน้ำขิงกิน กินแบบร้อนๆเลยนะคะ กินแบบร้อนๆเลยเนาะ หรือว่าใครที่สามารถกินขิงสดๆได้ ก็ยิ่งดีนะคะ ใครที่สามารถกินขิงสดๆได้ก็ยิ่งดีเลยค่ะ กานดานี่ชอบกินค่ะ ก็เลยปลอดโรคนะคะ ก็คือแบบทำอะไรเราไม่ได้เนาะ ทั้งกินน้ำขิง ทั้งกิน เอ่อ น้ำมะนาวค่ะทุกคน ก็ นี่นะคะ ได้ผลจริงๆเนาะ เราเอามาปลูกไว้แบบนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีว่าเขาจะโตจริงไหมนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขามีงอกมีรากออกมาเยอะๆแล้วกานดาก็จะเอาไปลงดินนะ เอาไปลงดิน หรือว่าอาจจะแบบว่าแยกกระถางเนาะ งอกละหนึ่งกระถางแบบนี้นะคะ แยก แยกกระถางออกไป ต้นละหนึ่งกระถางเนาะ อันนี้คือแบบว่าเอามาชำรวมกันไว้หลายๆต้นเลยค่ะ หลายๆแง่งเลยนะคะ ทดลองค่ะ ทดลอง ก็ได้ผล ได้ผลออกมาคือนางมีรากออกมาแล้วก็มีงอกเพิ่มออกมาด้วยค่ะ ขออภัยนะคะ เสียงแบบว่าเสียงไม่ค่อยดีเลยเนาะทุกคน <coughs> กานดาเป็นหวัดค่ะ เป็นหวัดแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไอนะคะ ไอเสร็จแล้วก็แบบว่าทรมานมากเลยเนาะ ไม่รู้จะทำไงค่ะทุกคน ก็หาวิธีทำยังไงให้มันหายไอเนาะ กานดาก็เลยลองเลยค่ะ ลองแบบฝานมะนาวค่ะทุกคน ทุกคนลองนะ ถ้าใครกำลังไออยู่นะ <coughs> โอ้ย ขออภัยนะคะ ใครที่กำลังไอนะคะ ก็ลองฝานมะนาวเสร็จแล้วบีบลงไปในลำคอเลยนะคะ อ้าปากกว้างๆแล้วก็บีบ บีบให้มันลงไปที่คอเลยค่ะทุกคน ลงไปที่ในลำคอเลยนะคะ มันสามารถที่จะละลายเสมหะนะคะ แล้วก็ทำให้เสมหะเราละลายแล้วมันก็จะออกมาได้นะคะ ก็จะไม่ทำให้เราไอเนาะ อาการคันคอก็จะหายไปด้วยค่ะทุกคนเนาะ กันก็อาศัยสมุนไพรนี่แหละนะคะ ทั้งขิงต้มเนาะ ทั้งน้ำขิง แล้วก็ทั้งน้ำมะนาวค่ะทุกคน ทดลองดูนะคะ ทดลองดู เพราะมันเป็นสมุนไพรค่ะ ทำได้เนาะ ลองทำดูนะคะทุกคน แล้วก็นี่ถ้าใครมีขิงที่แบบว่าซื้อมาแล้วกินไม่ทัน หรือว่าออกแง่งออกหน่อออกมาแบบนี้ก็หักมานะคะ ลองหักมาแล้วก็มาชำไว้แบบกานดานะคะ ก็จะได้ต้นขิงค่ะ ก็จะได้ต้นขิง อีกหน่อยเราก็จะได้กินใบขิงนะคะ เป็นไงคะทุกคน ได้ผลจริงๆเนาะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะ คนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ก็เราก็จะได้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปใหม่ที่กานดาจะนำเสนอนะคะ ก็มีหลากหลายเรื่องราวค่ะ สำหรับช่องกานดาค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ